ในเป็นใช้ทุกคน
เก่งฟุ้งเลย
ใช้ลูกใบเลยเมน
ไม้10 บาท
อ้าวสรุปเล่นโชว์อะไรซิลหรือว่าซีโร่เนี่ยทำไมซิลเต็ม
23,000 31,000
แก๊งซีโร่ไปไหนได้ไม่ขึ้นเลย
ไปพี่เล่นต้องเล่นเดียววะ
ใช่แล้ว
โอเคไปเริ่มก่อน
เปล่า คอน อ้าวเริ่มไหนอ่ะ
สอง
พี่
เออ
ผมมีอะไรพูดผมมีโปรเจกต์เปิด04สนใจปะ
04ไม่
เดี๋ยวขายคอมให้คอมละ500
73
โอ้ไม่เอา
ผ่านเลย
พี่โอมา
เข้าโซ
คอมอะไรอะ
แล้วก็
คอมเหลืองพี่อ่ะ500
คอมน้ำเงินอะ คอมเหลืองอะไรกูเล่นน้ำเงิน
บวกหมื่น
เอาน้ำเงินคอม500
เออ
35,000
500
ไปครับ
500รับได้
สนเปล่า
สน
มาจำได้ชัวร์
เบอร์7หยิบซิล
แต่ไม่ใช่ของหรูนะไม่หมายถึงว่าไม่ใช่พวกเอพีนะ
เจอหน้าพี่ทุกคนน่าจะได้อยู่แล้วล่ะ
อ๋อไม่เจอ
ฮะ
เจอหน้าพี่ทุกคนน่าจะทวงได้ละ
คาร์บาสแวนได้ที่บันได
หนูไปทวงอีกทีตอนท้ายๆ04มา
หนึ่ง ตัวบาสเลย
ถ้า03
หนึ่งสองสามสี่ห้า
03 03เปิดอยู่แล้ว
03อยากได้น้ำเงินมีวงแชร์ไหม
โจหนึ่งตัวเริ่ม
ปล่อย
ชิว
โอเวอร์ทิกเกอร์
ตีครับ
ลูกมันเริ่ม
รับเลย
ซิล
อะไร
อะไรเนี่ยไม่ได้ซิล
ข้าง
ผ่านแล้วครับ
ชัวร์
แล้วก็อีกได้หนึ่ง
โอ้ย
คีแวน
แตกแน่นอน
สามคีเลย
โอ้
พลังพลัง
สองได้
ลืมไป
เรียบร้อย
มา
18
นิ่งเลยตายแล้ว
เข้าเลยครับ
คีบลัง
อยู่ดีก็ตาย
มาจะที่
ยอก
มาจะที่
ลุงนี้กาดีกว่ารู้อะไรไม่เท่าลุงนี้
ข้ามได้เลย
แน่ใจ
ไซเคิลใส่มาใช้จริงมั้ยเนี่ย
ก็ดูดิฮิวกาข้ามเลย
นะ
โซ ตัว
จั่ว
หนึ่ง
ได้ใช้ไม่ได้ไซเคิลเนี่ย
ใช้ไปแล้วไง
ไป บาส เตะเข้าโซ
อ่ะได้ซิลเยอะ
หยิบขึ้นมือ
ทิ้งโซ
<laughs> เล่นแต่ซิลว่าตานี่
เจอฟิล
เฮ้ย
เฮ้ยจะชนรถอยู่
เล่นได้อีกอ่ะ
ไม่กูว่าตาถัดไปกูว่าเพอ
อ๋อ
เพอจั่ว
อ๋อ
ซิล
ถ้าเจอจะกินไงเยี่ยไม่อยู่
เราก็ยิงได้แต่ว่า
ขำ
อยู่ข้างหลังไงยิง ดาร์กยิงได้คนเดียว
ยิงไม่ถึง
แต่ว่าจิ้มคนเดียวอยู่แล้วไม่จิ้มมาหรอก
เก่ง
โอเคเจอปี๊บอ่ะ
เก่งแค่แผ่นนี้แหละ
บัน เลส2 -5,000 มีเกณฑ์หนึ่งในโซจบ
โอ้ยไม่รู้จะมา
ฝนหยุดแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
ยังไม่อันนี้มันน้ำมันหยดอยู่
ยัง
ยัง
ยังอ่ะ
ตกนานจะตาย
-5,000
เจอไก่
น้ำท่วมเนี่ย
10เจอ10ตี5,000
แล้วรองเท้าไว้ไหน
เก่า
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ
เอาขึ้นที่สูง
ขึ้นที่เดี๋ยวที่สูงแล้วตรงไหน
10ตี 5,000
ที่สูงตรงไหนวะ
หน้าร้านเนี่ย
โอ้ เป็นเท่าไหร่นะ20,000
อร่อยไหมพี่
เจอเข้า
หน่อยอยู่
มาแล้วเท่าไหร่
ซิลเยอะ
ขนมเอ้ยข้าวเหนียวห่อแล้วเท่าไหร่
ซีโร่ไปไหนเนี่ย10
5 บาท
ถูกอยู่ไว้เยอะ
โอเคผ่านแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
อยากกิน อร่อยไหมพี่
จบปฏิหารย์ โอ้ย
อย่าถามนี่มันให้กูรู้สึกมือสงสารมึงอ่ะ
ตายหน้าขอได้มั้ง
ได้
เจส
กูเป็นหมาน้อย
ไม่
เมื่อไหร่ดิวาโรเดฟพี
ฮะ
อยู่หลังกล่องไม่ใช่เหรอ
ดิวโลไม่เอา SP เอา SP ทำไมล่ะ
เรียกว่า
ลองใช้ยาว
มานี่เลย
ไปมาเจ ขอ
ตัดรอเลย
ไม่มีเด็กอื่นหรอ
วิความทองด้วย
อุ้ยชอบว่ะฟอนเยอะเริ่มอยากเล่นตัวนี้แหละ
แบงค์ไม่เด็กอื่นแล้ว
สองเฮีย
อืม
ไม่เด็กอื่นแล้ว
ก็มีบูทอ่ะ
เออ
รู้สึกซิวมันจะมีร่างสอง ใช่ปะ
ไม่มีร่างเดียว
ไม่มี
มึงคิดบอร์ดยากจังโซเปิดให้
ตัวนี้ได้ใช้บ้างไหมพี่
ตัวไหน
มอไซค์อะเทคล่าง
ก็เนี่ยเดี๋ยวได้ใช้แล้ว
เทคล่างเทคล่าง
เอาเทคระเบิดเหรอเทคไหนอะ
เอาเล่นเด็กอื่นแล้ว
เทคล่างอะ เทคล่าง
ก็เทคระเบิดเนี่ย
ได้ใช้บ้างปะ
ยังไม่ได้กดเลยเดี๋ยวรอดูก่อน
เดี๋ยวรอดูนะ
ว่าเขาจะตีเท่าไหร่ ถ้าตีไม่เกิน25,000 PG แล้ว ผมนึกว่า25,000จะสูงกว่าแต่ว่า
อืม
เก่งมาก
มาขออะไร
ขอ25,000ต่ำกว่าถ้าขอสูงกว่านะ
ระเบิดมาระเบิดเหรอ
ระเบิดแวร์อาร์ไม่ฮิต
แค่นั้นเลย
ยาก
มันตีแรงใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นโอ้ย
สองห้าสูงกว่าก็ตาย
20,000
ใส่ลงหลังแม่งหมด
อ๋อ
ระเบิดหรือเปล่า
ดูตัว ไอ้ดูทั้งเลน อ๋อโอเค
เธอน่าจะรอดยังไง
แล้วก็เดเบต
20,000โดดได้เนาะ
หลบได้
ใช้เคาน์เตอร์บาร์ใช่ไหม
ใช่ใช่มัน
โอ้บัตรแบงอยากได้ไปนี้
แฮปปี้ ดูสอง เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวซองแตก เป็น20 36
บวก5,000บวกคลิก
มาหนึ่ง
ขอบาร์
แล้วว่าตาของฉันไม่มาแล้วด้วย
ตัดรอเลยพี่
มีกระเดียดลบ2คี
สองที
เหลือ0คี
ไปแล้ว คีย์แวนพลังข้าง
โอ้โหยังออกอยู่
อีกไหมดอ
พลังข้าง
โอ้โหจุ แดมเดียว
คำเดียว
แม่งเอ้ย
เอาล่ะทีนี้เองทำอะไรเข้าไม่ได้แล้ว
33
3-3
แย่ละ 35,000
40,000
นี่เข้าเลย
เออ
อุ้ยผ่านเลย
แดงหมดแล้วสัตว์
กินเร็วยังวะ
กินเร็วจริง
หิวแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแบ็ค
อ้ายบัตรแบ็ค เดี๋ยวข้อสองก็พอ
ไอ้ที่ติดชัวร์
เอาสองสี่เอาสอง
มันมาเจสดูมือน้อยลงนะเมื่อก่อนดูมือเยอะมาก
เนี่ย เนี่ย
จีสิ
หายไปใบ
อ๋อเจียสิ มา ตามกูเฉยๆก็ได้
เลดลบ5,000หายไป มีตัวเกียร์หนึ่งในโซจั่ว
อย่าถึงว่ากูได้หนึ่งได้หนึ่ง
ซีโร่ไปไหน
กูนะ
เออ
เหี้ยลงอ่ะ
จะโชว์ซีโร่
กูเริ่มแบบแย่ละ
มาแถวหน้าปลดหมื่น
โอ้
เล็กพลัง
เปลี่ยนสีเลย
พลัง ก็ลำบาก
สอง สาม สี่
ไม่ตีก่อนบวก 5,000
13 15ขอ 5,000
เพราะแวนเกรด3เพิ่งเคยลง
ขอ5,000อีกนะ
เฮ้ย
ลบ
หม้อแปลงระเบิดป่ะ
ยืน 8,000ยืน8,000
อ๋อ
ก็
เฮ้ย
ไม่มันต้องเหลือ23ไม่ใช่เพราะมี2 ใบในโซใช่ไหมยังไม่ครบ
หม้อแปลงระเบิดอ่ะ เสียงดังมากเลย
ครบไหม
เสียงอะไรวะ
ครบ
อ๋อก็ต้องเหลือ
ไม่ฟ้าผ่ามันไม่ดังขนาด
นี่ไงตัวอะไรทับไง
อ๋อเออใช่ลืม
ฟ้าผ่า
แหม
เหมือนหม้อแปลงระเบิดอะ
เออลืมเลย พอดูกันลบอีก5,000เพราะว่าตอนนี้ตัวอะไรครับ
ยืน8,000 ยืน 8,000
ไม่ฟ้าผ่าถูกแล้ว
หรอ
แต่ผ่าใกล้ๆเรา
ก็จะเป็น 15 25
แล้วห้องเราเป็นห้องเก็บเสียง
25 23
มันก็เลยได้ยินข้างนอกเลยตุ้มตุ้ม
28
รีเซ็ตเบอร์ตัวเองจั่ว
เอาละเราจะรอดยังไง
23 2
ไม่ใช่
รับเลย
ชี้พลังไอ้ยมองยังวะ โอเค
จะได้เล่นไหมจะได้เล่นไหมออแวนเลย
โอ้
ออแวน
โหจังหวะนี้ต้องซีโร่แล้วเป็นศูนย์
มันมี
อีกอย่างหนึ่ง
ดีๆก็มี
เชี่ย
มันยืนเท่าไหร่
ยังใส่มาทอนอีกเหรอวะ
ยืน 28
เอาอันนี้ละ
ผมว่าไม่ใส่มาลอนแล้ว
เอา แข่งไว้
ไม่มีตัวใส่ไม่รู้ใส่ตัว
น้ำแข็งเด็กเลย
ตีเซ็ตไปเจ็ด
กูได้ออเดอร์รัว
ไลซิโร่
ไปเจ็ดซีโร่
ๆรัวๆเลย
จงมา
มาถึงมาทำกูจั่วเลยแบบไม่ใช่ทำแค่
โอ้ ไม่ออก
อ้าวโดนดิ
ได้เลย
ชิบหายแล้วหยิบพิวกัน
มึงเริ่มก่อนใช่ใช่
ใส่ไหมวะหยิบไหมวะ
ไล่ไหมไล่ยูไหมไล่ยูไหม
หยิบไหมวะ หยิบไหมวะ
ก็มากาดเลย
อวกาศไง
แดงมันตามอยู่แล้วไอ้แดงมันตามอยู่แล้ว
ไล่ยูไหมไล่ยูไหม
ไม่เอาเถื่อนเกิน ทิ้งมือ2ใบ
เริ่มจุด
ไล
ซิล
เอากูอีก
โอ้ย
ลบพลังดิ
แล้ว
ฟอสก่อน
เอากูแล้วเอากูแล้ว
ข้างนี้
มาเอานี้ดีกว่า
จากนั้นเทคของซิลมาลงมาเปิดท็อปคอ โอ้ย
เผื่อมันจะเป็น
แล้วก็แข่งลบ5,000ตามฟอร์ของตัวเองมาเกินตัวเองลบไปอยู่ 15,000
ทิ้ง
ก็ยืน13
เยอะ แล้วก็เต่าลงมาสบายหนึ่ง
ตัวก่อนแป๊บนึง
ขอคาตาบาจับโซบาอย่างละใบ
เออ
ไม่ให้ได้จั่วได้ลบ
ใช่ ถ้าไม่จ่ายจะโซ่ลบ 5,000 ถ้าไม่ความได้
แปดพัน
ให้
จั่ว
กูว่าแล้ว
ให้ไหม
ให้ดิเฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลบ5,000ให้จั่วไป
14
โย
ให้จั่วนะ
ให้จั่วไป
เทพ
โอเวอร์เข้าไม่มี
ทำไมพี่ไม่ความไปว่าเต็งมันไม่ใช้ได้ไหมวะ
ใช้ดีที่นี่ไง
แค่ตัวเอง
สองตัว
ไม่สวยแล้ว
แล้วก็ลงมาจากบัตรแบ็คหกนี้ สุดนั่นเด็กเลยเนี่ย ซีโร่ไปไหนเนี่ย
ทิ้งเลยทิ้ง
ที่เราไปไหนเนี่ยอันนี้ตีไม่เข้า
อันนี้ ไม่เข้าเดี๋ยวได้ทิกอยู่ดีเอ้ย
กินมาเลย
ไปก่อนเลย 23
ลงทับคนดำ
โอ้ได้เช็คใบเดียว พลังข้าง
วางสองใบเองนะพี่มึงวางสองใบเอง
โอ้ เข้าอีก มือโคตรน้อยเลยมาเจส
มืออะไร
เบา 19
หกใบ
เข้าเนื้อไป
หกใบ
อันนี้10 20 30เป็นกัน
แวนตีข้าง
โอ้
ไว้
19
เอ้ยไม่
พี่เท่าไหร่
ยืน 13
ตีแวน
ลบไปลบไม่คิดโดนทิกลบไป 15,000
เอาขอ 10,000
มีอะไรมีได้เลย
ขอ10,000
18ดิ
ลง
อ๋อ28เหรอ
ตี
ก็ลบไป 15,000
ตี
ลบไป 15,000เขาไม่3ฟอร์
ข้าง
เอ้ยก็ยืน13นี่หว่า
ตาย
เมา
มันโดนลบพลังลบพลังจากอันเก่าเนี่ย
หมื่นเดียว
ใช่
ลบไว้ทับไอ้นู่น
5,000
ลบ5,000ไป2รอบตอนแรกแล้วก็ลบอีก15,000จากซิลเพราะว่ามีฟอร์สเยอะไงยิ่งฟอร์สเยอะมันลบแรง
ไอ้ ตีไปรีไทายนู่น
ทำไมพี่ต้องเอาลงแล้ววะ
ได้ไม่ได้ลง
นะ
กูรีไทายนู่น
อ๋อ
บ้าเด็กกันมันมี marker เยอะวะ
เทิร์นที่สัตว์
เออคือตัวเองเหรอ
ไอ้เซล
สัมภาษณ์กูเลย
เด็กมัน
ลูกมือให้กูเลย
ได้แค่สองเวฟหมดเลยนะจะจั่ว
30ครับ
มันตกทิกแล้วมันไม่มีผลอะไรเลย
ทิ้ง
โอ้ยรอดอะไรครับ
อะไรดู
โอ้แบบตัวสูงนะ
โอโซ
จัว
จั่ว
ปฏิหารฮิว ซิซิลูด
ใช่ครับ
ซิซิลูด
เผื่อนี่เผื่อเจอมาเจออ้าวชิบหายแล้วโมด้วยว่ะ
ตีข้าง
โอ้แล้วเจอซะด้วย
ตัดบอก ห่วงมากห่วงมากก็กาด
ทำไมพี่คอนมาเลนนี้วะ
เจอเรา
มันไม่แตกต่างกันมันก็ต้องดูสองอยู่ดี
เจโตฮิจิเกะ
ชี
ก็ได้2เวฟ18 18
เจอเท้าพี่น้อง
เหมือนรู้สึกแปลกๆมาเจสไม่ใช่ทางของเรา
ตี
ให้เสียงให้หัวมาก่อน
เข้ามา
โจมตี
สเปด
เฮ้ยกดรถ <laughs> โซบาส
โอ้ว่ะ
ตีไม่เกิน 25,000ระเบิดตัวเองการโจมตีไม่ฮิต
แต่ละตัวใช่ปะ
อืม
26,000
มาคาพิษ
ไม่ฮิต
ถ้ามันมาคาพิษอ่ะ
เนาะเพื่ออะไรอ่ะ
แล้วถ้ามันมาคาพิษอ่ะเหมือนกับตัวที่ตีมา
ปล่อยเลย
อะไรนะ
แล้วถ้าตัวที่ตีมามาคาพิษอ่ะ
อยู่แล้ว
ไม่บอกไม่ฮิตอ่ะ
แล้วถ้ามาคาพิษอ่ะ
มันไม่ฮิตอ่ะเออว่ะชิบหายแล้ว QA ถามคนดูมันตอบเดี๋ยวเขาก็ตอบ
รอ
ใช่อาชีพอยู่อ่ะ
อัดอยู่แล้วนานแล้วอันแต่เพลงตะโกนมา
อ้าว
<laughs> ตะไกลแล้ว
ทั้งหมด
รับ
ขอโทษ
ที่แวนเลย
ฟังอายุ
จีครับ
พี่ไม่โดดเหรอ
ไม่โดดโดดไปก็ไม่มีได้ดิ
เขาหาปันหาฮิววัน
นั่น
เกตโตฮิวติกะ
เอาแวนจัว
โอ้ยได้พีจี
เกตโต
โอ้
โอ้ยแสบตามากเลยครับ
ย มานะ
เอาเลย
ไป
ขอซีโร่หน่อยขอร้องแล้ว
ตัวฮิว
คือชีวิตมันจะมีแต่มอไซค์กับ
เท่าไหร่นะ
ไม่
มอไซค์
13เอง สองได้
เนี่ยมีใครอยากเจอเฟรนลิวะครับ
โอ้ย
รอดยาก
พูดมากว่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
วันนี้ ทุ่มครึ่งละ
เออ
ฝนหยุดแล้วนี่หว่ากลับดีกว่า
มีให้รองเท้าหายแห้งไวปะ
บาส กดเทคซิ
ทำไม
เอาเข้าไว้ห้องน้ำอ่ะ
ลกิน
โอ้ยสี่ได้
ทำไมวะ
เรียกาศนะ
ทำไมมันช่วยอะไร
กี่ใบก็ได้ลบ 10,000
มันทำให้แห้งเร็วขึ้น
หรอ แล้วก็อาบน้
พอ
แล้วก็ถ้ามีร่างเกียร์2ไอโซ
เราปิด ถ้าเราปิดประตูด้วยอ่ะมันให้ความร้อนของจากไฟอ่ะแม่งจะวนกันอยู่แค่นั้น
จะแวนบอกได้ต่อเอาเข้าโซทุก 1ใบ
ำอ๋อแล้วกลิ่นก็อาบกันนะ
ไอ้ทุก2ใบบวกไป2 ได้
เรื่องของมึง
ไม่
เสื้อที่กูใส่ก็ได้เนี่ย
26,000
เย้ไอเจนได้ยามาโตะอ่ะ
ฮะ
อ๋อใช่
น้องกู
มอไซค์สามใบ
อ๋อนึกว่าเจม
โอ้โห
ของพวกเนี้ย เออไม่อยากปล่อยของมาใช้ ไม่อยากปล่อยของเออ
21,000ครับ
โอเวอร์เข้า
อ้าวพีจี
4ได้
โนคิโนคิมึงตายอะไรนะ
คิดแป๊บ
อยากเจ็บ
4ได้
หรอ
1
หมายถึงกู
2 เนี่ยมาแล้ว
เออ
จั่ว
อะไรมา3
หวังว่า
4โอเคผ่านแล้วครับ
ไอ้เหี้ยไม่แกนบูในรถไม่ได้แชมป์อีกแล้วเหรอ
จัว โอ้ไม่มีตัวเล่นเลย วันหนึ่ง
โอ้ยโดนยิง
เลือกรีไทายเลย
ขอหนึ่งคน ตัวเล็กแล้วกัน
25
เออ
โอ้ย ก็เทครอดเลย ตีไปเกิน2 เวลาโซบา
โอ้พอดีเป๊ะ
ระเบิดตัวเองไม่คิด
เดี๋ยว ที่ทำ
ฟอสที่หนึ่ง
เย้ได้ยามาโตะแล้วว่ะ
วันหนึ่ง กระโดดดาวจากโซ่
สี
นะมึงเปิดไวไฟอยู่เหรอ
ตี 48 56
เออทำไม
เปิดไปมา
พีจี
ไม่ใช้
ใช่ไหม
ใช้ทำอะไร
กูใช้บวก
คุยกับแม่
เป็นซีโร่
อ๋อ
กูติดเยอะ
ได้
ติดอะไร
ฮิวทิกเกอร์ให้หน่อย
หรือแบนหมด
เอาข้าง
โอ้ย
โอ้ยมาเจอ
ไม่รู้ไอ้แม่งไม่แน่นอนใช่ไหม
50,000
บางทีมันก็ แบบเร็วหรือช้า
พีจี
ก็วันไหนที่มันเร็วๆพอตัวแบงค์มันเร็ว
ยังคีครับ
โอเคผ่านเลย
เมื่อกี้ไป
ไม่ใช่วันจันทร์
ไม่ถึงอะไร
อุ้ย
ไอ้พอแบงค์
แบบนี้สิ
อ๋อ
มาแล้ว
มือเจ็บ
เจ็ดใบ
เขาจะมาจะตายแล้วเอ้ยจะจบเกมแล้ว
เริ่มมือจั่ว
ไม่คิดจวดได้พอดี
เดี๋ยวเริ่ม
เออ
ไอ้เปิดเจ็ด
ดีลงโซโซ
ตัว
เทคตีนี่ก็
หก
สี่
เป็น
น่าจะหมดแล้ว
ตอนนี้อะไรกัน ยาโซ
เปิดเจ็ดหยิบซิลแต่ไม่เจอ
หนึ่งตัวยาโซ
ลงผิดฝั่งโทษ
เมื่อกี่ใบครับ
4 ใบ
เอาไปติดมันเมนเฟสนะ
เข้าโซ่ลง
เฮ้ยปีไปเลยได้
ลงด้านหนึ่ง
ปีไปแล้วกัน
โอ้นี่ อืม
โจมตี เทคแวนมาติ บันหนึ่งโซบัสหนึ่ง
33
23,000
กลายเป็นศูนย์
41,000
41,000
ส่วนหนึ่ง แล้วก็เทคอันนี้บูทแวนบวกหมื่นตามฟอนต์บนสนามบวกไป30,000มันจะเป็น38,000 สองคลิกตีใส่ศูนย์
สิบได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
ตีทั้งแถว
โอ้ทุกอย่างมันจะ
แต่
ซีโร่
ไม่ฮิตตัวหนึ่งอะ
สามแดมผ่านได้เลย
กูการหลังนิดนึง
ตี 33กูตีสามก็การแหละ
ผมครับ
เอ้าการ